ก็เพิ่มแล้วก็ลด ขอบคุณค่ะพี่วิชิระ ก็เลยจะงดเหล้านะคะ วันที่ไป เรคน่าจะเป็น วันสุดท้ายแล้วก็จะงด ยาวๆ อยากไปแบบดำน้ำกลับไปดำน้ำ ไปรีแคปก่อน หนูดำครั้งสุดท้ายคือตอนอายุแบบ16-17อะ แล้วก็ไม่ได้ดำน้ำอีกเลย สนุกค่ะคุณธนู สนุกแต่ว่าก็แบบ มันมีบางช่วงที่แบบ มันลึกมากเลย ตอนนี้18ใช่ไหม ตอนนี้25ค่ะ 25แล้วค่ะ ดำครั้งสุดท้ายตอน16-17นานมาก 8 ปี นั่นปากหวานแล้วคุณแปดตรวจ นึกว่าปีหนึ่ง จริงเหรอ อะไรลึก ก็แบบเพลงเขาลึกหรือแบบเขาดีฟมาก เขาแบบต้องการพูดถึงเรื่องแบบชีวิต หรือแบบคนเราไม่จำเป็นต้องมีความฝันก็ได้ แบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อะไรแบบนั้นอะ แล้วก็แบบเป็นเพลงที่แบบ ลึกๆ ไม่ได้เป็นเพลงฮิตอะไรงั้น พี่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วนะ คุณแม่หนูก็ถาม เอ๋ เมื่อกี้พี่ต้นส้มหรือเปล่ามองไม่ทัน อ๋อโอเค ไม่แนะนำเพราะว่าไม่ได้ชอบรู้สึกว่าดีขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ แพง 59 หู ยังสาวอยู่ บิ่ม เป็นแค่เหล่าฮัมก็เลย close ค่ะ ไม่ต้องเปิดอะไรเลย เพราะว่าไม่ได้เสริม แต่เขาตอนแรกแบบพอมันเป็นอุบัติเหตุเขาอาจจะมองผิด มันก็เลยเบี้ยว แล้วก็ เปิดออกมาใหม่อีกแบบ 3-4 รอบ ก็เลยไม่แนะนำ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ work <laughs> แล้วก็แพงมากด้วย แล้วก็ไม่ได้เสริมขึ้นมาด้วย มันเป็นแบบเหลาออก ฉะนั้นก็เลยแบบไม่รู้จะแนะนำยังไงอะ ไปดูช่องเซียนหลัง ได้เลย เดี๋ยวไปดูนะ เซียนหลังเนี่ย เป็นพระเอก MV เพลงโปรดหนูเลยนะ ปากบอกว่าไม่เลยไม่คิดถึงเขา พออยู่คนเดียวเงาเงาก็ดันมีน้ำตา <laughs> อ๋อขอบคุณค่ะคุณนนนี่ ใช่ หนูแบบเป็นลมอะร้องไห้อะแต่แบบพอมันแบบ มันก็คงยากเพราะว่ากระดูกเรามันแบบ เป็นคนกระดูกใหญ่มากค่ะ <laughs> เดือนหน้าไปดูคอนเสิร์ตอีกแล้ว 90 คูณ 2 พี่สุนีฟิตมากนะ 59 นี่หนูจะยังยืนดูคอนเสิร์ตแบบไม่ได้แค่ว่าตอนนี้หนูก็เหนื่อยละ 90 คูณ 2 คือมี 50 90 คูณ 2 คือมีใครบ้างพี่สุนี หนูอยากดูพี่เบิร์ดมากตอนเนี้ย คือชอบพี่เบิร์ดมากอยากไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด <laughs> มีแนะนำหัตถการอื่นๆไหม หัตถการจริงๆอะที่เบนรู้สึกว่า ชอบโดยส่วนตัวนะ คือเติมหน้าแก้ม เนี่ยต้องไปเติมแหละ ยังไม่ได้เติม อันนี้แบบไม่เติมมาเป็นปีแล้วมันหายไปละ แต่แบบรู้สึกว่าพอเติมอะ หน้ามันดูเต็ม แล้วมันก็เห็นชัด เข้าใจปะ <laughs> มันดูแบบ fresh จากที่แบบเหนื่อย หน้าเหนื่อย แต่เป็นเพราะว่าจริงๆมีหนวดแมวด้วยค่ะ แบบ มีหนวดแมวอะ มันดูเหนื่อย ถ้าคนที่เต็มแล้วอาจจะแบบไม่จำเป็น ฮัลโหลคุณมน โมนา คุณโม โมมน ฉันหรือเปล่า รัก หรือแค่เหงา นอนดึกเหรอช่วงนี้ ช่วงนี้นอนไม่ดึกค่ะพี่ ยูเคดริป ไม่ดึกนี่คือดึกไหม ก็ไม่มีเกินตีหนึ่งเลยอะ แต่ว่าวันไหนที่กินมัทฉะเนี่ยก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เพราะวันนี้กินมัทฉะมาก็เลยมาไลฟ์ได้นะ วันอื่นคือนอนไปละ ดึกตื่นกี่โมง ตื่นสายค่ะ ตื่นประมาณ10 โมง 9 10 โมง เขาดียังไง ตื่นมาทำงาน ใช่ ไม่ดึกนอนเช้า ไม่มีเช้าแล้วเดี๋ยวนี้ เคยฉีดฟิลเลอร์ปากไหม เคย เคยค่ะ แต่ ฉีดเป็นทรงเดิมของตัวเองอะ เพราะเคยละลายออก แต่อันนี้ก็แบบไม่ค่อยเหลือแล้ว ยังทำงานที่เดิมไหม ที่เดิมค่ะ ต้องทำให้จบ เพราะมันเป็นแบบ เพราะไม่อยากแบบจำ แล้วก็แบบเป็น MT ด้วยอะ มันต้องจบโครงการ แล้วออกก่อนไม่ได้อะ ปีครึ่งอะ อยู่ Tic Tac Toe M Sphere เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครไป Tic Tac แล้วอะค่ะ ช่วงนี้แบบ มีแต่ ฝรั่งเหรอ คนอื่นกินมัทฉะแล้วดี ทำไมเรากินแล้วง่วง อุ้ยดีนะถ้ากินแล้วง่วง นี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบอยู่นานมากเลยอะมัทฉะ กาแฟไม่เป็น ขอบคุณครับ คุณธนูจริงหนูคิดว่าหนูจะไม่ทำอะไรแล้วจริงๆ แต่ก็ ลดน้ำหนักอย่างเดียว เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีไปอีเวนต์ อีกนะคะ ทุกเดือนวิ่งอีเวนต์ พี่กินอร่อยอะไรก็ง่วง แปลว่าอะไรอะ แต่อยากไป afternoon tea มาก เดี๋ยวไปชวนไอแตงไป หนักสุดเลยเหรอหนู กินอะไรก็ง่วง ที่มีพระจันทร์ เห็นน้องวีมตั้งกะอยู่ซียูตอนนั้นน่ารักหมูหมูมาก ตั้งกะ ตั้งกะคืออะไร ตั้งแต่เหรอ ตั้งแต่อยู่จุฬาเลยเหรอคะ ตอนนั้นยังมีเบบี้แฟตนะ เบียร์สิงห์เหล็ก190สิงห์เหล็ก คืออะไรอ่ะ อุ้ยทำไมหนูฟังทุกคนไม่รู้เรื่องเลยวันเนี้ย หนูพูดไม่รู้เรื่องแล้วหรือเปล่าเนี่ย อ๋อตั้งแต่ โอเคค่ะ ขวดเล็ก แล้ว190คืออะไรอ่ะ งง มีเพียงแค่เราจะเอาไหม ราคาแล้วมันไปถึงเบียร์ได้ไงอ่ะ ทำไมอยู่ๆพูดเรื่องเบียร์ เขาเล่นมุก อ๋อเหรอ หนูตามไม่ทันหนูขอโทษนะคะ หนูเอ๋ออยู่ตอนเนี้ย สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เห็นทำไมมันช่างดูแตกต่าง แต่ฉันรู้สึกมันแตกต่าง อืม อืมอืมอืม วันก่อนไปกินร้านไฟน์ไดนิ่งมาค่ะ คนแบบ hype เยอะมากว่าแบบอร่อยมากนู่นนี่ใน TikTok อะไรเงี้ย แล้วหนูรู้สึกว่ามันเฉยๆมากเลยอะ <laughs> แบบ6 เต็ม 10ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ก็แบบ ของก็ไม่ได้ขนาดนั้น ทำออกมาก็แบบไม่ได้ดีขนาดนั้น แถวไหนแถวเอกมัยอะค่ะ ก็แบบ แต่เขากำลังจะปิดละ แต่แบบ นาน คือ จานหนึ่งไปอีกจานหนึ่งอะประมาณ15 นาทีอะคือใช้เวลากินนานมากอะ เปิดคอนเสิร์ตหน่อย โอเคได้ได้ แบบ นานเกินไปจนเบื่อเลย นั่นมาแล้วบอบอทางใจ ที่กำลังไฮป์มีอยู่ไม่กี่ร้าน คือคนแบบบอกว่าแบบดีอะไรเงี้ยแต่หนูว่าแบบเฉยๆมาก เพื่อนบางกอกก็โอเคหรอคะอยู่แถวไหนอะคะเอาเพลงโปเตโต้ไหม หาก่อน
เสียงดนตรีที่คุ้นเคยกับความรักที่
บางเขน ชื่ออะไรนะคะ ผมไม่ค่อยถูกจริตกับไฟได้ เออ หนูก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยมันแบบร้านสตรีทฟู้ดอร่อยกว่า อ๋อแล้วก็วันนี้ลองสุกี้ร้านหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าอยากกินมานานมากก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น แบบให้ FC ฟัง หมดแรงแล้วพี่ธนู โปเตโต้ดีกว่าไป <laughs> ช่วงนี้แบบ MK อร่อยตลอด บาร์บีคอนเนี่ย อร่อย เมื่อก่อนแท้ดูแลไม่ได้ ฟังทีไรคือจะร้องไห้ เดี๋ยว